พี่คิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันแพง มันแพงนะฮะมันแพงเพราะว่าเรารวยมันเลยแพงเพราะเรามีสภาพคล่องในตลาดเยอะยังเหลือเยอะครับ นะครับมันเลยทำให้หุ้นน่ะมันยืนอยู่ที่แพง นะครับคือถ้าหุ้นดีนะครับราคาแพงไม่เป็นไรแต่ยิวผลตอบแทนมันต้องสูง
อืม
นะครับคุณลองไปเปรียบเทียบผลตอบแทนในตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ
อืม
กับเอาตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยฮ่องกงเนี่ย พี อี สิบ ยิว สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เรามีอะไรดีกว่าฮ่องกงไง อาถามเพื่อนเนี่ยแย่พอกันอ่ะ ใช่ปะ ที่เราจะถูก disrupt อีกเยอะเลยธุรกิจน้ำมันธุรกิจโรงกลั่นใช่ไหมครับ ไอ้ฝั่งหนึ่งก็บอกว่า green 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 นะฮะ อี เอส จี ใช่ไหมฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็บอกจะทำไงอ่ะจะ green ยังไงอ่ะเนี่ยโรงกลั่นมันจะ green ได้ยังไง นะครับ
อืม
ปิโตรเคมีมันจะ green ได้ยังไงนะฮะ มันก็ยากอ่ะที่ที่มันจะเดินไปข้างหน้านะครับซึ่งซึ่งซึ่งถามว่ามันจะไปกันยังไงวะเนี่ยยังงงอยู่นะฮะ ส่วนประเทศที่เขาไม่ได้มีโรงกลั่นอ่ะอินโดนีเซียเนี่ยเขาไม่มีโรงกลั่นนะเขาขายน้ำมันดิบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาผลิตรถไฟฟ้าเนี่ยเขาสบายเลยนะถูกไหมฮะ เพราะเขาไม่มีภาระอยู่ข้างหลังไงของเราจะผลิตรถไฟฟ้าอ่ะแล้วรถน้ำมันเป็นยังไงโรงกลั่นทำยังไงจะเอาไปไว้ไหนแล้วจะกลั่นน้ำมันไปไป ไปไปขายใคร นึกออกไหมฮะ คือนั้นประเทศไทยเนี่ยมันต้องมานั่งคุยกันนะว่าตลาดหุ้นเรามันมีหุ้นพวกนี้อยู่อ่ะที่มันถูก disrupt อ่ะในที่สุดอ่ะ นะครับอาจจะอีกสิบปียี่สิบปีนะครับไม่เร็วอ่ะแต่มันถูก disrupt เกือบทุกธุรกิจแล้ว เราไม่สามารถแข่งขันกับเขาได้แล้ว นะครับ
อืม อืม
สนามบินผูกขาดคุณผูกขาดได้ทั้งโลกเลยสนามบินเนี่ย คุณบอก เอ โอ ที ผูกขาดเนี่ยคุณผูกขาดเฉพาะอะไรฮะ คนอื่นในมาทำในประเทศไทยไม่ได้แต่คุณผูกขาดเหรอว่าเครื่องบินทุกลำต้องมาลงที่สนามบิน สุวรรณภูมิเมืองไทยแห่งเดียวสนามบินอื่นทั้งโลกลงไม่ได้มันไม่ใช่ผูกขาดฮะ มันไม่ได้ผูกขาดนะครับคุณลองขึ้นค่าใช้สนามบินไป สองพัน เนี่ยก็ไม่มีใครก็บินมาที่คุณ นะครับคำว่าผูกขาดไม่ถึงว่าขึ้นราคาเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ มันขึ้นไม่ได้นะฮะคุณยังแค่ขึ้นแค่สามสิบบาทเองคุณไม่กล้าขึ้นค่าใช้สนามบินนะ ถูกไหมคุณแน่จริงคุณขึ้นเลยสิจากเจ็ดร้อยไป หนึ่งพันสี่ร้อย ดิแล้วคุณดูว่ายอดนักท่องเที่ยวจะหายไหม
อืม
คำว่าผูกขาดเนี่ยคิดให้ดีนะครับมันไม่ใช่เรียกว่าผูกขาดฮะ ถูกไหมครับเขาก็ไม่มาเขาก็พามันไม่เที่ยวเมืองไทยไปเลยนะฮะ สนามบินมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่มันเป็นส่งเสริมนะครับเรื่องของธุรกิจเรื่องการเดินทาง เรื่องความสะดวกสบายนะฮะไม่ใช่กิจการที่จะตั้งขึ้นมาเพื่อค้ากำไรคุณดำเนินการโดยรัฐเนี่ย จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็ได้นะเพื่อให้มันมีมันมีอ่าการบริหารจัดการที่เป็นแบบเอกชน
อืม
อันนี้ก็ได้นะฮะแต่ไม่ใช่กิจการที่ค้ากำไร มันเป็นตัว support นะครับ
อืม
อ่ะถ้าคุณบอกว่าค่าใช้สนามบินอ่ะฟรีเลยอ่ะมาลงเยอะไหม by product ที่คุณได้จากกำไรของนะฮะของไอ้ เอ โอ ที ที่ปีละ สองหมื่น อ่ะสูงสุด สองหมื่นเก้าพัน ล้านเนี่ยกับคนเฮ้ยไม่ต้องใช้ค่าเสียค่าใช้สนามบินเข้าออกนะฮะนะครับมันมากกว่า สองหมื่นเก้าพัน ล้านนะคุณนึกดูดีๆธุรกิจแบบนี้มันควรจะต้องจะต้องแบบว่าต้องทำกำไรหรือเปล่ามันเป็นตัว support หรือเปล่า
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ค่าเรือแหลมฉบังเนี่ยคุณไปเก็บค่าเรือแพงๆเนี่ยใครก็จะมาเทียบท่าคุณนะ
อืม
ถูกป่ะ
อืม อาจารย์คะ แล้วที่ ที่เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะลงไปมากกว่านี้อีก เพราะว่าตลาดหุ้นโลกยังไม่ลง นี่คือจะลงช่วงไหนคะ แล้วอาจารย์มองว่ามันลงไปมากขนาดไหน
พี่เป็นคนเอ่อเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบทำนายพวกนี้นะครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่ชอบทำนายนะว่าไอ้ตลาดหุ้นไทยเนี่ย
อืม
มันถ้าพูดไปแล้วบอกเซ็ตลงคนก็จะไปเข้าใจว่าหุ้นทุกตัวมันลง
อาใช่ดูเป็นรายกลุ่มเหมือนที่อาจารย์เคยบอก
มันไม่ใช่
อืม
ใช่มันก็ต้องดูเป็นรายตัวไปเพราะฉะนั้นไอ้เซ็ตมันจะลงไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าไอ้หุ้นที่แพงๆเนี่ยนะครับมาตรฐานของ พี อี ที่คิดกันที่ให้กันเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ตรงไหนเราไม่ควรให้คนที่เอาเงินใหม่ๆมาซื้อหุ้นที่มันราคาแพงนะเพราะเราบอกว่าหุ้นเราถูกถูกตั้งแต่ พันหก พันเจ็ด จำได้ไหม
อืม
เอาไปฟังบทวิเคราะห์ย้อนหลังมาเลยถูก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 นะฮะแล้วก็ลงมา พันสี่ ก็ถูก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 นะครับค่อยๆลงมานะครับไม่ได้ลงแบบพ่วงห้ามนะไม่ได้พังนะค่อยลงมาอ่ะเดี๋ยวพันสี่พันสองก็ถูกถูกถูกอีกนะครับ
อืม
มันควรจะถูกจริงๆอ่ะนะครับภาพรวมถ้าพูดโดยภาพรวมนะครับเอเชียเนี่ยนะครับ พี อี อยู่ประมาณสิบสามของเราอยู่ที่สิบแปดไม่ต้อง forward นะครับเอากันตรงๆปัจจุบันเลยนะฮั่งเส็งก็ได้อยู่ที่สิบนะครับไม่ต้องมี forward นะ forward พี อี อะไรเลยนะครับเอากันตรงๆเนี่ยมันแพงไหมมันมีอนาคตไหมนะครับเรามีอนาคตครับเราทายกันทุกปีนะครับว่าปีปีปีหน้า จี ดี พี เราจะโตกี่เปอร์เซ็นต์ผลประกอบการออกมาทุกปีต่ำเราคาดการณ์ทุกปีว่าตลาดหลักทรัพย์นะครับกำไรของตลาดทรัพย์จะโตเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยสิบบาทสองปีที่ผ่านมาเฉลยแปดสิบห้าปีหน้าเอาอีกนะครับ
อืม
ปีหน้าเอาอีกอ่าทำนายอีกนะครับ มันถูกอ่ะเพราะคุณเพ้อเจ้อไง ว่ามันถูกไงแต่มันไม่ได้ถูกไง คำว่าถูกไปถึงคุณต้องเปรียบเทียบกับ หุ้นประเทศเดียว
รอบๆอืม
ที่อยู่ต่างที่อยู่ในต่างประเทศ
อืม
นะครับซึ่งมันก็เป็นการเปรียบเทียบกันค่อนข้างที่จะยาก นะครับเพราะมันจะมีปัจจัยนู่นนะแต่มันควรจะใกล้เคียงกันไม่ใช่ว่าโรงไฟฟ้าในต่างประเทศ เขา พี อี อยู่ที่สิบสอง อ่ะของเราอยู่ที่
อืม
สามสิบแปดแล้วเราบอกว่าของเรา จี พี เอส ซี ถูก เข้าใจไหมฮะ แต่ของของเมืองนอกเขาอยู่ที่สิบสอง
อืม
นะครับแล้วคุณจะซื้อที่ไหนอ่ะ เขาจะมาซื้อที่เราเราก็บอกของเราถูกทำไมอ่ะเพราะเรามีนู่นเราจะทำ แบตเตอรี่ นะครับ แล้วทำยังไงแบตเตอรี่ทำยังแบตเตอรี่ของไอ้เนี่ยทำยัง ทำแล้วจะสู้ บี วาย ดี ได้ไหม เทสลายังซื้อแบตเตอรี่จาก บี วาย ดี เลย นะครับเขาจะมาซื้อจาก จี พี ซี เหรอ พอเข้าใจไหมครับว่าคำว่าถูกแพงเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามีแต่ข่าว นะแต่ไม่มีของจริงออกมา ให้เห็น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า มันแพงได้ถ้ามันมีอนาคต แล้วมันเห็นชัดเจน นะครับ แต่พี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าถูกแพงแล้วหุ้นจะขึ้นจะลงนะ เพราะตลาดหุ้นเรามันเป็นตลาดของการเก็งกำไรไงถ้าเงินเข้ามามันก็ขึ้นไปเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ แต่พอเจอของจริงวันนี้นะครับ สภาพคล่องของทั้งโลกเนี่ยเขาลดลง มันก็กลายเป็นน้ำลดตอผุดไงของเราก็จะลงอย่างเดียวเพราะว่ามันแพงนะครับอ่ะเดี๋ยวพอ เศรษฐกิจโลกโตใช่ไหมครับมีการฉีดอ่ะเดี๋ยวตลาดพังไปฉีด คิว อี เข้ามาอีกเงินทั้งโลกเหลือใช่ไหมครับ อ่ะเขาก็กลับมา เล่นเอาเงินมาใส่บ้านเราเหมือนเดิมอีกหุ้นเราก็ขึ้นไปอีกนะฮะ นะครับ เราอาจจะ
อืม
ได้เงินปันผลบริษัทหนึ่งทุกปีปีละปีละห้าสิบตังค์นะฮะ นะครับแต่ราคาหุ้นที่เราถืออยู่มันลงมาต่ำกว่าที่เราถือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะแล้วเราก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเราได้เงินรายปีแล้วได้เงินปันผลเห็นไหมครับเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่ไง คือการลงทุนไม่ถึงว่าเราถือหุ้นนะฮะ ที่ราคาเนี่ยนะฮะไหนไม่รู้อะแต่ในการลงทุนในตลอดชีวิตของหุ้นตัวนั้นเนี่ย หุ้นมันต้องลงมาไม่ต่ำกว่าราคาที่เราถือ แล้วเราก็ได้เงินปันผลตลอดเหมือนกับเราฝากเงิน นี่คือหลักของการเปรียบเทียบนะฮะว่า หุ้นมีความเสี่ยงเงินฝากมีความเสี่ยงน้อยกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการถือหุ้นควรจะกำไรมากกว่าฝากเงินถูกไหมครับ
อืม
ไม่ใช่เปรียบเทียบว่าเราได้ <laughs> คือเงินต้นต้องเหลือเท่ากันก่อนนะ <laughs> นึกออกไหมฮะเงินเงินต้นต้องเท่ากันก่อนนะฮะแล้วการถือหุ้นเนี่ย เงินที่ไอ้ราคาที่เราถือหุ้นเนี่ยมันต้องต่ำกว่าราคาหุ้นตลอดเวลาของการที่คุณได้เงินปันผลนะนะครับ อันนั้นนะถึงจะถือว่าการลงทุนที่ถูกต้องนะฮะแต่ทุกวันนี้เราได้ปันผลมาแต่เราขาดทุน
อืม ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้มันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่หลักการลงทุนนะฮะมันเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดว่าการลงทุนมันคือการเก็งกำไร การจนเกินขอบเขตเกินไปอ่ะสองวันก่อนเห็นไหมครับ ขึ้นมา เจ เค เอ็น เป็นไงวันนี้เป็นไง โอ ที โอ ขึ้นมาแล้วเป็นไงเนี่ยเนี่ยคือนี่คือสภาพเป็นจริงของตลาดหุ้นไทยไงว่ามันก็คือได้แค่นี้นะครับโรงไฟฟ้าเป็นไง
อืม
bottom แล้วซัดซัดกันวันนี้เป็นไงลงยังอ่ะ
อืม
ลงละลงยังอ่ะจะขายขายกันได้ยังอ่ะนี่มันก็มันพูดถึงมันก็คือ
อืม
valuation ไงเอางี้เราไม่มีทางเล่นเราไม่เราไม่มีทางคิดพวกนี้ได้เป็นสากลแบบที่ฝรั่งเพราะว่าตลาดเขาเนี่ยเขาจะรู้ว่าหุ้นอะไรดีอะไรไม่ดีเขาคิดมาก่อนเราเราคิดวนเวียนวนเวียนอยู่แค่ว่าวันนี้ราคาหุ้นทุกตัวเนี่ยมันได้รับข่าวไปหมดแล้วเราคิดแค่นั้นนะนะครับปิดตลาดมาก็คือราคาหุ้นเนี่ยมันได้สะท้อนทุกอย่างไปหมดแล้วนะครับแล้วเราก็จะเชื่ออยู่แบบเนี้ยนะฮะแล้วหุ้นมันก็ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็เล่นกันโดยใช้ข่าวข่าวแล้วเราก็สามารถจะหาข่าวมาอ้างได้ตลอดว่า
อืม
เอ โอ ที ลงเพราะอะไร
อืม
แต่ถ้าเป็นระบบพี่พี่ไปฟังพี่พี่บอก เอ โอ ที น่ะแพงนะครับขายตั้งแต่หกเก้าเจ็ดสิบขายอ่าก่อนหน้าที่นั้นก็มีคนมาชวนพี่นายบอกให้เล่น เอ โอ ที ครับบอกก็เล่นไปดิพี่ขายเพราะมันแพง
อืม
อ่าแล้วสุดท้ายจริงไหมลงเลยพอลงปั๊บเอาละหาข้ออ้างแหละเห็นไหมนะครับเรื่องกับ
อืม
King Power มากเรื่องนู่นนี่นั่นมากหาเหตุมามันได้ประโยชน์เลยฮะจากการลงทุนไหมครับที่เราจะมาอธิบายเรื่องที่เกิดภายหลังนะมันไม่ใช่เรื่องของการเล่นหุ้นพี่พูดวันนี้เลยนะครับว่าตลาดหุ้นเราหุ้นหลายตัวที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่มันแพงเมื่อเทียบเป็นมาตรฐานสากลนะครับแต่มันจะลงไหมเนี่ยนะครับถ้ามัน corner อยู่อ่ะมันก็จะไม่ลงนะครับโดยเฉพาะการ corner โดยรัฐเนี่ยมันจะไม่ลงนะครับมันก็จะทำให้ภาพของของตลาดภาพรวมเนี่ยมันหลอกมันไม่เป็นไปตามความเป็นจริงทำให้เราอะเล่นหุ้นยากมากในแง่ของการวิเคราะห์เชิงปัจจัยพื้นฐานนะครับแล้วเมื่อวนตลาดน้อยลงไปผู้เล่นน้อยลงไปหายลงไปถามว่าฝรั่งไม่รู้เลยว่าติดหุ้นกันทั้งประเทศแปดแสนล้านเนี่ยนะครับ
อืม อืม อืม
เขาจะเอาเงินซื้อหุ้นคืนพวกคุณแปดแสนล้านก็ต่อเมื่อประเทศไทยเนี่ยนะครับ ขุดเจออะไรสักอย่างหนึ่งอะแร่ rare earth อะไรสักอย่างหรือเจอทองคำอะไรมากมายมหาศาลเนี่ยเขาถึงจะกลับมาซื้อหุ้นบ้านเราอะถูกป่ะเขายังไม่เห็นเลยอะว่าไอ้ธุรกิจบ้านเรามันจะเติบโตได้ยังไง
อืม อืม
ซี พี เอฟ ซี พี ออล อะไรทั้งหลายแหล่ ซี พี แอค เนี่ยนะครับ
อืม
ซื้อมาจากซื้อมาจากต่างประเทศเท่านั้นน่ะแพงๆอ่ะแล้วเป็นไงอ่ะ
อืม
พี อี สามเจ็ดสามแปด พี อี ของค้าปลีกเขาจะมากกว่าสิบห้าไม่มีโกรทอ่ะสิบห้าก็ถือว่าแพงแล้วอ่ะถูกป่ะ
อืม
สามสิบกว่าก็ลงลงไปที่ลงไปที่ลงไปที่จะขยายสาขาตรงไหนอ่ะถูกไหมครับเนี่ยหลายๆตัวมันแพงอยู่ไงแต่พี่ไม่ได้บอกว่าราคามันจะลงนะครับเพราะมัน
ค่ะ
corner อยู่ไงมันเลยไม่ลงไง
อือฮึ
ถูกไหมครับ เจ้าของไม่ขายมันก็ไม่ลงอ่ะ
อืม แล้วอย่างก่อนหน้านี้ที่อาจารย์เคยมองว่าอย่าง Tech อย่าง ฮาน่า เค ซี อย่างเงี้ย อย่างงี้ยังถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่น่าจะอิงกับ Trend ของโลก เงี้ย ก็ยังลงทุนได้ไหมคะ?
อย่างอย่างฮาน่าลงมาตัวนี้ พี อี สิบหกนะ พี อีสิบหก
อืม
เนี่ยต่างประเทศที่ทำสินค้าประเภทเดียวกับฮาน่าเนี่ยก็นี่ก็คือเขาเรียก โอ อี เอ็ม รับจ้างผลิตรับจ้างประกอบนะฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์บางอย่างของตัวเองที่ต่างหากอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็พี
อืม
อี สิบหก ถือว่าต่ำเพราะว่าในต่างประเทศเขาอยู่ประมาณยี่สิบสองหรือจะ เค ซีอี
อืม
ที่ทำแผ่นเวเฟอร์นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็น base หนึ่งของการทำเซมิคอนดักเตอร์นะครับ พี อี พวกนี้เขาก็ให้กันประมาณ ยี่สิบห้า สามสิบ ได้นะครับเพราะแผ่นเวเฟอร์เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอย่างหนึ่งเลยนะครับของต้นแบบของการการทำระบบอ่าอ่าเซมิคอนดักเตอร์นะครับหรือ chipset ทั้งหมดอ่ะมันจะอยู่ที่จุดเริ่มต้นตรงนี้เลยนะครับ
อืม
ก็ พี อี ก็สูงได้นะฮะเดลต้าเนี่ยก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์นะครับมีอุปกรณ์ supply นะครับ supply ต่างๆที่จะมาประกอบนะฮะเป็น chipset ต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้ของเดลต้านะฮะเขาก็ไม่ให้ พี อี กันสูงขนาดเดลต้าบ้านเรานะฮะอย่างมากก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
ยี่สิบสามสิบ ไม่เกินนะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นผู้ฮะผู้ที่นะครับออกแบบชิปนะออกแบบชิปอย่างเดียวเลยออกแบบก็เป็นเจ้าของนึกออกไหมฮะ
อืม
ออกแบบเป็นเจ้าของนะครับอันนี้ก็จะเป็นตามวาระอย่าง NVIDIA นะเขาออกแบบแล้วเขาก็จ้างคนอื่นผลิตนะไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์แบบเนี้ยเขาก็ให้ พี อี เป็นไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้นนะครับอย่างตอนเนี้ยเขาให้ พี อี ไปถึงร้อยนะฮะเพราะว่าการออกแบบเนี่ยมันเป็นหัวใจเลยนะครับแต่ถ้าเป็นประเภทที่ขายซอฟต์แวร์สำหรับการออกแบบชิปอีกทีนึงนะบริษัทพวกนี้ก็สามารถที่จะให้ พี อี ที่สูงๆระดับห้าสิบได้นะครับ ตั้งแต่มันตั้งบริษัทมาราคามันไม่เคยลงเลยมันขึ้นอย่างเดียวนะครับ
อืม
เจอโควิดมันก็ไม่ลงฮะมันขึ้นอย่างเดียวนะครับมันเป็นประเภทประเภทประเภทของเราเนี่ยมีอยู่ก็คือเป็นเซมิคอนดักเตอร์น่ะอยู่ในกลุ่มคอมพิวเตอร์มีหกกลุ่มนะฮะนะครับของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่อ่าที่สี่กับห้านะครับ
อืม อืม
กลุ่มที่หกเนี่ยจะเป็นพวกที่ผลิตเครื่องมือสำหรับสร้างชิปมีหลายกลุ่มนะฮะถ้าพูดถึงเซมิคอนดักเตอร์นะเพราะฉะนั้นการให้ พี อี เนี่ยไม่เหมือนกันนะมันก็เหมือนกับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทรัพย์สินทางปัญญาหรือเปล่านะครับ
อืม
มีทรัพย์สินทางปัญญาหรือเปล่านะฮะหรือเป็นพวกฮาร์ดแวร์ผลิตอย่างเดียวรับจ้างผลิตพวกนี้ก็ พี อี ต่ำนะครับให้ไม่เท่ากันนะครับมันมีมาตรฐานนะมาตรฐานจากไหนก็สังเกตดูนะครับไปดูได้หลายตัวแล้วก็สังเกตดูว่าอ๋อถ้าอยู่กลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับพวกที่
อืม
พวกที่ทำทุกอย่างออกแบบด้วยผลิตด้วยตรวจสอบด้วยนะครับพวกนี้กลับกลายเป็นกลุ่มที่ พี อี ต่ำกลับกลายเป็นกลุ่มที่ไม่ดี
อืม
เป็นกลุ่มที่เฉยๆเพราะฉะนั้นการการศึกษาเข้าไปในในในเรื่องพวกนี้มันเป็นการที่
ค่ะ และ อืม
ที่ต้องรู้จริงพี่พี่รู้จริงทุกธุรกิจนะฮะเพียงแต่ว่าอ่าพี่ไม่ได้ใช้ใบอนุญาตนักวิเคราะห์พี่ก็พูดไม่ได้นะแต่พี่ก็พูดมาโดยตลอดนะฮะนะครับเพราะพี่รู้ว่าพูดยังไงไม่ให้ผิดกฎหมายเป็นการให้ความรู้กับผู้คนนะครับมันสามารถที่จะพูดได้อะพี่ไม่กลัวนะฮะนะครับคือต้องรู้แล้วรู้จริงอะนะฮะแต่มันมีมาตรฐานของมันอยู่อะแต่เวลาพี่พูดทั่วไปมันไม่มีมาตรฐานฮะมาตรฐานแล้วแต่แล้วแต่กูอะแล้วแต่เงินแล้วแต่จะปั่นจะไปตรงไหนอะปั่นกันทุกตัวนึกออกไหมฮะไม่ไม่มีมาตรฐานในเรื่องของ
อืม อืม
valuation อะไรเลยนะฮะเราแต่เราก็จะอยู่เราก็ต้องยอมรับนะว่าเราจะอยู่เขาเราก็อยู่ไปก็อยู่ได้นะครับ
อืม อืม แล้วนอกเหนือจากกลุ่มเทคเนี้ยค่ะ อาจารย์มีประเมินว่ากลุ่มไหนถ้าในช่วงถึง อะ ถึงสิ้นปีนี้อีก ก็คือไตรมาสสุดท้ายแล้ว อะ อีกเดือนหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ ควรจะลงทุนในกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหม อยากให้อาจารย์ช่วยแชร์กราฟ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จับจังหวะเข้าให้นักลงทุนรายย่อยดูค่ะ
เออพี่พี่คิดว่านะพี่ไม่ไม่มีเลยนะฮะเพราะว่าพี่มองว่าหุ้นเนี่ยจะขึ้นน่ะต้องเป็นไตรมาสสองไปแล้วนะครับ
อืม อืม
ต้องเป็นไตรมาสสองไปแล้วนะครับถ้าขึ้นก็ขึ้นไม่จริงเพราะว่าต่างชาติไม่มาที่พี่เคยบอกยานจำได้ไหมว่าถ้าถ้าพฤศจิกาเขาไม่มาเนี่ยรอกุมภาเลย
อืม
ที่พี่บอกอ่ะกุมภาไม่มาให้ดูพฤษภาพฤษภาไม่มาให้ดูสิงหาสิงหาไม่มาให้ดูพฤศจิกาพฤศจิกาที่ยังขายอยู่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราให้แนวแนวของการลงทุนแบบนี้แล้วก็เราบอกว่าไอ้เดือนหน้าเนี่ยนะครับมีหุ้นอะไรบ้างมันต้องไม่มีไงถูกไหมครับเพราะว่าโดยหลักการของเราก็เงินจะมาจริงๆไม่ถึงว่าโอกาสที่ฝรั่งจะเข้ามาเนี่ย
อืม
ก็ต้องดูเดือนมกราแล้วว่าเขาจะเข้ามาไหมนะครับเพราะว่าถ้ากุมภาเนี่ยนะครับล็อตใหญ่จะเข้าเนี่ยมกราเนี่ยหุ้นจะต้องเป็น bottom และเงินต่างชาติจะเริ่มเข้าตั้งแต่เดือนกลางเดือนมกรานะครับถ้ากลางมกราไม่เข้ากุมภาก็ไม่เข้าอีกคุณก็ไปดูพฤษภานะครับเพราะเงินมันไม่มาเนี่ยหุ้นมันไม่มีทางขึ้นได้ฮะมันก็จะขึ้นแบบที่เราพูดกันนี่แหละนะครับขึ้นไปแล้วก็วนตัวไปวนตัวมามันไม่ได้ขึ้นจริงนะฮะเพราะนั้นไอ้คำพี่เข้าใจแยมนะที่ที่บอกว่าหุ้นอะไรเนี่ยมันควรจะหมายถึงเพราะนักลงทุนบ้านเราพี่เข้าใจเขาดีเขาต้องการหุ้นสักตัวหนึ่งที่ถือนึกออกไหมฮะแล้วถือไปยาวๆนะครับนั่นคือนิสัยของนักลงทุนไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ชอบเทรดหรอกมีส่วนน้อยนี่แหละนะที่ชอบเทรดแต่คนส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนนะฮะเพียงแต่ว่าเขาแค่ไม่รู้ว่าบ้านเรามันไม่มีหุ้นที่จะลงทุน
อืม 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 อา
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ